Everybody there.
สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับเรียกว่าเอาใจในลูกค้าที่กลุ่มสายงานบรรทุกนะครับ เป็นรถคอกนะครับพร้อมเพลาติดตั้งเพลาลอยนะครับตรงนี้เพื่อ ให้สามารถลูกค้านำไปใช้งานบรรทุกหนักได้อย่างเต็มที่แล้วก็ การใช้งานมีความปลอดภัยนะครับตรงนี้เราก็จะมาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับซึ่ง ลูกค้าเนี่ย ต้องการคือรถที่แต่งสวยแต่งซิ่งพร้อมกับใช้งานบรรทุกหนัก ได้ในคันเดียวกันนะครับเราก็เลยจัดให้เลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ กระบะรีโว่นะครับ 2.8 ตอนเดียวนะครับ สีขาวนะครับ ซึ่งคันนี้ นะครับจะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงใหม่นะครับก็คือปรับเปลี่ยนกำลังเครื่องยนต์เป็น204แรงม้านะครับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยนแรงบิดขึ้นมานะครับเป็น 420 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีแรงบิดแบบ flat torque นะครับผมซึ่งตั้งแต่ 1,400 รอบถึง 3,400 รอบนะครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานในการบรรทุกได้ดีขึ้นแล้วก็อัตราเร่งแซง ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกทั้ง สามารถประหยัดน้ำมันได้ เพิ่มขึ้นนะครับ รถรุ่นนี้คันนี้นะครับจะเป็นโมเดลที่ใช้ ระบบส่งกำลังนะครับเป็นเกียร์ ธรรมดาแบบ 6 เกียร์แล้วนะครับซึ่งรุ่นเดิมจะเป็น 5 เกียร์ตัวนี้เรา ปรับปรุงใหม่เป็น 6 speed นะครับตรงนี้ก็สามารถทำให้ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับทำงานร่วมกับ หัวฉีด IART นะครับสร้างกำลังม้าสูงสุดนะครับสำหรับเครื่อง 2.8 ที่ติดตั้งในคันนี้นะครับ204 แรงม้านะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับโดยเฉลี่ยทั้ง นอกเมืองในเมืองครับก็ประมาณ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับน้ำมันก็เติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับตั้งแต่ B20 B10 B7 นะครับ เรียกว่าได้ว่าเติมดีเซลได้ทุกชนิดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ได้มีการดัดแปลงนะครับคันนี้เราจะเห็นว่ารถคันนี้แต่งได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับพร้อมกับ ชุดแต่ง Forteza นะครับ ด้านหน้านะครับก็คือเริ่มจากกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับพร้อมตัวครอบ กระจังหน้าสีดำนะครับพร้อมโลโก้ Revo สีแดงนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มความดุดันนะครับผมเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับสเกิร์ตล่างนะครับสเกิร์ตล่างก็จะเป็นตัว Forteza นะครับ ZX นะครับผม ดีไซน์เข้ากับรถนะครับผม ตัดสีแดงดำนะครับผม ซึ่งทาง Forteza ดีไซน์ได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็ข้อดีของชุดแต่งรุ่นนี้นะครับจะมีการรับประกันคุณภาพสินค้าอยู่ที่3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับเรียกว่าเป็นชุดแต่งที่ รับประกันได้อย่างยาวนานที่สุดนะครับผม เรามาดูกันต่อนะครับเส้นสายด้านข้างนะครับตรงนี้ ครับสัญลักษณ์ Forteza ZX ครับพร้อมโป่งครับโป่งข้างนะครับช่วยเสริมรถให้ดูมีมิติที่ใหญ่ขึ้นดูสปอร์ตดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยางนะครับ พร้อมล้อแม็กซิ่งขอบ 18 นะครับยางรุ่นนี้นะครับ จะเป็นลูกค้าเลือกใช้ซีรีส์24545 ขอบ 18 นะครับพร้อมยางพร้อมล้อโครเมียมนะครับผม ขนาด 9.5 นิ้วนะครับ 5 รูนะครับตรงนี้ ติดตั้งดีไซน์ลงตัวอย่างสวยงามนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่โชว์รูมก็มีกันสาดข้างนะครับของแท้โตต้าแล้วก็ตัวกรอบรองนะครับ เวลาลูกค้าใช้งานจะได้เล็บจะได้ไม่ขีดข่วนสีรถนะครับผม เรามาดูกันเลยต่อนะครับ ตัวคอกนะครับก็คือติดตั้งคอกมาตรฐานเป็นคอกเหล็กแป๊บน้ำนะครับผม ก็ความสูงประมาณ 1.35 เมตรนะครับตามมาตรฐานที่ใช้งานทั่วไป ผลิตด้วยซัพพลายเออร์ที่ มีคุณภาพแข็งแรงทนทานนะครับผมเรามาดูกันต่อนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีโป่งล้อดีไซน์โป่งล้อให้นะครับผมเข้ากับด้านหน้านะครับสอดรับกับตัวล้อนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อ กระทะกลึงนะครับผมกระทะกลึงพร้อมยางบรรทุกหนัก มิชลิน XCD 2นะครับขอบ15 นิ้วนะครับซึ่งกระทะเนี่ยจะเป็นกระทะกลึงนะครับ ซึ่งมันจะสามารถรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับมีความแข็งแรงทนทานมากกว่ากระทะประเภทอื่นนะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนเพลาลอยนะครับจะเป็นของยี่ห้อโปรนะครับผมยี่ห้อโปรซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพนะครับการใช้งานมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ ตัวระบบ ABS นะครับ EBDBA ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับเบรกมือใช้งานได้ปกติซึ่งบางแบบบางยี่ห้อเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานระบบ ABS ได้นะครับตรงนี้นะครับเรามาดูช่วงล่างกันต่อเลยดีกว่านะครับ ก็จะมี แหนบนะครับแหนบใหญ่6เส้นนะครับจะเป็นแหนบรถ6ล้อนะครับตรงนี้ให้ความแข็งแรงแล้วก็สามารถบรรทุกหนักได้สูงสุด5ตันนะครับโช้คไขว้4ตัวนะครับแกนโช้คใหญ่นะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ลูกปืนล้อก็จะใช้ลูกปืนล้อใหญ่นะครับผม ให้การบรรทุกที่แข็งแรงทนทานลูกค้ามีความปลอดภัยในการใช้งานนะครับผมแล้วก็ทางโปรนี่เขาก็จะมี ศูนย์บริการที่สามารถดูแลลูกค้าในการใช้งานได้นะครับการบริการหลังการขายนะครับผมซึ่งเรียกว่า เราเลือกซัพพลายเออร์ที่มาดัดแปลงรถคันนี้นะครับ ที่มีคุณภาพนะเพื่อให้การใช้งานลูกค้าได้อย่างสบายใจนะครับตรงนี้ นะครับดูการดีไซน์นะครับแข็งแรงนะครับตัวคอกก็มีความแข็งแรงรับงานหนักได้นะครับผมช่วงล่างก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เรามาดูสเปคพื้นฐานรถคันนี้ด้วยดีกว่านะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นข้อมูลนะครับผม เรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับผม นะครับ ภายในก็เดี๋ยวนี้รถตอนเดียวจะไม่ใช่รถที่ออปชั่นน้อยอีกต่อไปนะครับออปชั่นที่โตโยต้าให้มาก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมก็ กระจกไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย central lock นะครับมีระบบ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาให้นะครับกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะครับผม เกียร์ ก็จะเป็นเกียร์6 speed นะครับผมแล้วก็จะมีจอนะครับผม จอ DVD จอ นะครับรองรับApple CarPlay ครับ Android Auto ได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกล้องถอยหลังได้นะครับซึ่งถ้าลูกค้าต้องการจะต่อกล้องถอยหลังอำนวยความสะดวกเวลาถอยรถอย่างเงี้ยก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเป็นออปชันเพิ่มได้นะครับตรงนี้เรียกได้ว่า แข็งแรง มีสามารถดัดแปลงรองรับการดัดแปลงได้นะครับ ในส่วนของ ช่วงล่าง แคสซีเรียกว่าโตโยต้าในดีไซน์ให้ความแข็งแกร่งทนทานอยู่แล้วนะครับพร้อมกับการดัดแปลงตรงนี้นะครับทำให้การใช้งานของลูกค้าเนี่ย เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างเต็มที่สมบุกสมบันนะครับผม นะครับ สำหรับตัวรถเราก็แนะนำมาแล้วนะครับส่วนในเรื่องโปรโมชั่นการออกรถนะครับออกรถง่ายๆนะครับตรงนี้ นะครับก็คือ ออกรถเริ่มต้นเพียงครับ 14,900 บาทนะครับได้แบบนี้ทั้งคันเลยนะครับ ก็คือได้แบบที่ผมรีวิวทั้งคันแบบนี้เลยครับใช้งานได้ทันทีจ่ายเพียง 14,900 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็สามารถโทรถามผมได้นะครับคุณสมบัติการซื้อครับเรียกว่าออกง่ายจริงๆนะครับ นำไปใช้งานสร้างเงินสร้างรายได้กลับสู่ครอบครัวได้นะครับตรงนี้ซึ่งการผ่อนนะครับผ่อนก็แค่ประมาณ 11,000 กว่าบาทนะครับถ้าเป็นสีขาวนะครับตรงนี้ถ้าเป็นสีเมทัลลิกอย่างเช่นสีบรอนซ์เงิน สี เทาดำก็ราคาก็จะสูงขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับผมเรียกแต่ไม่เยอะครับเพราะว่าราคาสีต่างกันแค่ประมาณ 7,000 บาทครับถ้าเป็น ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 597,000 บาทครับส่วนสีเมทัลลิกก็ 604,000 นะครับ เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคากับเครื่องใหม่ครับ204แรงม้านะครับบรรทุกหนักได้อย่างเต็มที่อัตราเร่งดีนะครับ วิ่งทำรอบทำเวลาได้ดีนะครับพร้อมระบบความปลอดภัยมาอย่างครบครันนะครับคือถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็ถุงลมนิรภัยตรงเข่าคนขับนะครับเรียกได้ option save ความปลอดภัยผู้โดยสารก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับระบบเบรก ABS ถึงแม้เราจะดัดแปลงทำเพลาลอยทำช่วงล่างใหม่ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับลูกค้าสนใจจะออกรถแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับซึ่ง ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแคปก็ได้นะครับหรือว่าเป็นช่วงยาวก็ได้ครับตรงนี้เราสามารถดัดแปลงได้หมดออกรถง่ายๆเพียง 14,900 นะครับขับใช้งานได้เลยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของกรมการขนส่งทางบกนะครับผมพร้อมประกันภัยเชิงพาณิชย์นะครับคุ้มครองการใช้งานเชิงพาณิชย์แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบได้อย่างครบถ้วนนะครับเรียกว่าเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจเลยนะครับสำหรับลูกค้าสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0863344827 ครับผู้จัดการพิเชษสมบัติครับยินดีให้บริการดูแลตรงนี้นะครับผมเบอร์ผมจะขึ้นไว้ในคลิปให้นะครับผมรายละเอียดก็โทรได้นะครับย้ำอีกทีนะครับออกรถง่ายๆเพียง 14,900 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับรายละเอียดเรามาคุยกันอีกทีนะครับตรงนี้ ก็สำหรับวันคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำรถเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ